โอเค สวัสดีครับ ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามานะฮะ จากหลายๆคนเลยนะฮะ บอกว่าเนี่ย พี่ชิม diet ชิบหายขนาดนี้แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปแข่ง Powerlift คือคำถามจริงๆ คือว่าจะโหลดโหลดคาร์บยังไงให้เร็วนะครับเนื่องจากว่าปกติที่รู้ๆกันมาคือเวลาแข่งเพาะกายแข่ง bodybuilding เนี่ย คือถ้าเขาจะโหลดคาร์บกันเขาโหลดกันแบบ สาม วัน สี่ วัน แต่ผมจะโหลดยังไงนะครับ ภายใน สาม ชั่วโมงตอนเช้าหลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับ ก็เนื่องจากว่าชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บ ผมก็ไม่ต้องไปโชว์ body หรืออะไรอีกแล้วตักก็ตามนะครับ ยกอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็สามารถที่จะ drink ได้นะครับ drink น้ำดื่มน้ำได้ไม่เหมือนกับแข่ง Men Physique แข่งเพาะกายที่ไม่สามารถดื่มน้ำได้มากนะครับ เนื่องจากว่าจะทำให้ stomach bloating ออกมา โอเค ทีนี้การที่เรา blend เนี่ย มันทำให้ทุกอย่างย่อยดูดซึมได้ง่ายเข้าไปหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูสูตรกันนะฮะ โอเค มาอันแรกนะครับ Coconut Water นะครับ หรือว่าน้ำมะพร้าวนั่นเอง อันนี้ปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ก็บีบเข้าไป อันนี้คือ shake ผมจะใช้ shake ในการทำตัวนี้นะครับ ในการทำที่ carb loading นะครับ ของการแข่งขัน Powerlifting นะครับ ทีนี้สิ่งส่วนต่อไปนะครับ ส่วนประกอบต่อไปคือกล้วยนะครับ ใส่ไปในน้ำมะพร้าวนะครับ เทียบใส่แม่งสองเลยเอามันครึ่งต่อมา many types of carbs นะครับ ก็จะมีฟักทอง มันฝรั่ง ข้าวโพด เนื่องจากว่าแข่งเวลาเริ่มต้นแข่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ผมก็จะไม่ได้อยากต้องการแบบ quick carb ตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะฮะ ก็จะเป็นเลือกที่มันเป็นเอ่อ complex ดูดซึมได้หลาย ๆ หลาย ๆ แบบนะครับ เอาข้าวโพดใส่เข้าไป มันฝรั่ง ฟักทองนะครับปั่นใส่เข้าไป อยากได้เอ่อหลาย ๆ carb source นะครับ ต่อไปน้ำผึ้งนะครับ fast acting เลย ไม่เยอะ น้ำผึ้งไม่อยากใส่เยอะนะครับ โอเค ทีนี้ ปั่นแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เนื่องจากว่าการปั่นจะทำให้ทุกอย่างย่อยง่าย แล้วก็ดูดซึมเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ